กระป๋องกระป๋องใส่ตังค์
เอาแบงค์ร้อยไหมเอาแบงค์ร้อยมานะสวยมาก
อันนี้ทำอะไรเอ่ย
เปิดเลยเปิดเลย
องุ่นเหรอพี่ยา
ไหลสดไหม
เจ๊ตัวนี้หาฟอร์มฟอร์มมาถังใส่ตังมาให้
ยายขามายายขา
รถองุ่นมาแล้วนะครับสามร้อยลังนะครับ ลังละร้อยนะครับวันนี้
ใครข้ามเข้าบ้านเลยนะ
ลังเท่าเดิม
อ้าวนี่ เจ๊ขึ้นไปขายข้างบนเลยแก้ว
เดี๋ยวเปิดให้เอายัง
มาครับขายมันกันตรงนี้แหละครับ
บอกก่อน เอายัง เอายัง
ไปได้ไปได้
เปิดเลยเปิดเลย
โอ
ขอเด็กผู้ชายหนึ่งคนมายก
้
เปิดเลยเปิดเลยขายมาตรงนี้เลย
สามร้อยลัง
มันโคตรสวยนะสวยกว่าเมื่อเช้าอีก
ต่อแถวเลยจ้าต่อแถวเลย
อย่าเพิ่งขายนะแก้ว
ยังยังรอเจ๊รอเจ๊
มาครับโปรองุ่นลังละร้อยครับ องุ่นองุ่นลังละร้อยครับ
ต่อแถวนะคะ
องุ่นแดงครับองุ่นแดง มาแล้วครับ
มาแล้วหมดแน่เลยเจ๊
ยืนเขาแถวเรียงครับ
ดูคนก่อน
มีกี่ลังครับ
ต่อแถวเลย
ประมาณเกือบในนี้นะสองร้อยลัง
พี่พี่แถวอยู่นู่นจ้ะแถว
สองร้อยลัง
ยังไม่ได้ไปเอาอีกร้อยลัง
อ๋อก็คือทั้งหมดสามร้อย
หน้าแคปมีอีกมา
หน้าแคปมีอีก
กระป๋องมาใส่ตังค์ให้วาง
มาแล้วครับลังละร้อยนะวันนี้
พี่แก้วมีใครต้องมีไม่ถือตังค์ไหม
เอาลงมาทีละลัง
ถูกมากครับถูกมาก
คิวเลย มาต่อคิวลังละร้อย ที่ร้านส่งที่เมืองนอกก็ไม่ได้นะอ่า
ราคาส่งเลยนะครับลังละร้อยนะครับนี่ โอ้มาแล้วครับ
สวยมากนะคะร้อยเดียวนะ
ลูกค้ามาเต็มเลย
ไปซื้อที่เมืองนอกก็ไม่ได้นะร้อยเดียวเลยที่ที่เดียว เอาไปมาคนไหนมาก่อนมาก่อน ร้อยบาทยกไปเลยยกไปเลย ร้อยบาทยกไปเลยวางทีละลัง
ลังนี้ได้ไหมครับสองลัง
อ่ามาเปิดดูก่อนเปิดดูก่อนเปิดดูก่อนโอเคไหมชอบไหม ชอบก็บอกว่าชอบชอบไหมเอาไปเอาไปลังหนึ่งสองลังสองร้อยไป ไปสองร้อยไปทีละคนทีละคนทีละคนต่อคิวนะต่อคิวนะ ต่อคิวนะคนละกี่ลังก็ได้ไม่เกินคนละกี่ลังก็ได้ เอามายกไปเลยสองลังไปต่อไป
เปลี่ยนเมื่อเช้าได้ไหมครับ
โอ้ โอ้ย
แถวยาวเหยียดเลยนะครับ
แค่พวงเดียวก็ร้อยเดียวก็คุ้มแล้ว
โอ้โห
สองลังยกไปเลยสองลังนี้ลัง
เมื่อเช้าไปกี่ลังแล้วนะ
สองร้อย
สาม
จะมาเพิ่มค่ะ
นี่จะเอาเพิ่ม
พี่ยาซื้อมาขายเพื่อลูกค้านะลูกค้า
ตาย โอ้
ร้านเราจะมีจัดโปรทุกวันแต่พี่ยาก็บอกไม่ได้ว่ามันคืออะไรแต่ละวันนะแต่ที่รู้มันถูกแน่นอน
นะฮะ
ร้อยเดียวจ้าร้อยเดียวมาเร็วๆมา เฮ้ยแค่ไปตะโกนบอกคนหน้าตลาดมาเร็วไปเร็ว
จันจันหนึ่งสุกมีไหมครับ
จันทร์ถึงศุกร์พี่ยาก็บอกไม่ได้แต่วันมันมีอะไร
นะฮะ
พี่ยาบอกไม่ได้เลยว่าวันมันมีอะไรบ้าง ร้อยเดียวจ้าจันทร์ถึงจ้าจันทร์ถึงจ้า เอาไปเอาทีละ
ชอบใจหยิบไปเลยครับ
หมดไปนะรอบเย็นพี่ยาจะไปจัดโปรที่เรียนโปร เอาแล้วเห็นมาเขาทีละ เอา ทีละ เอาทีละ เปิดให้ดูเมียแม่ไม่รู้ เอาไป สองลังสองร้อยบาทไปรถเข็นมาจ้ะ ไปต่อคิวนะจ๊ะลูกค้าจ๋าไปต่อคิว ไปต่อคิว
จ่ายตังค์เขาเลย เขาจ่ายแล้ว
มาเขาจ่ายแล้วสองลัง
หยิบตังค์เตรียมตังค์กันเลยนะครับนี่ครับ
จ่ายยังพี่ยาวจ่ายยัง
ไป
แถวยาวไปนู่นเลย
ลูกน้องก็ซื้อได้ลูกค้าแม่ค้าซื้อได้
อ่า
ลังร้อย
สีแดงหมดแล้วใช่ไหม
เป็นองุ่นแดงนะครับองุ่นองุ่นแดง
ใช่ได้
ไปไปไป
บอกว่าหมุนลังละร้อย
ไม่มีเม็ดไม่มีเม็ด
ไปนี่เลย
ไปไปกันเลยนะ ต้องดูก่อนต้องดูก่อนไหมต้องดูก่อน ให้เขาเปิดให้เขาดูก่อน
โอ้ แถวยาวเหยียดนะครับ
เอาละพี่อันนี้ แล้วรถเก๋งมาต่อรถเก๋ง
อ่า ใครว่าไม่มีลูกค้าครับลูกค้าเต็มไปหมดเลยนะครับ ดูด้วยนะครับเนี่ยครับคือลูกค้าครับ
อันนั้นพี่อะไรรถเหรอ
อร่อย ยังเดินทางมาได้นะคนไหนที่อยากได้มันเยอะนะลูกค้าสามร้อยลังอ่ะ ยังไปเขาดูก่อนดูก่อน เปิดให้เขาดูก่อน
เอาใส่รถไหม
ไม่เอาอะไรไม่เอา ก่อนนะให้เขาดูก่อนเปิดให้เขาดูก่อนอะไร ลังนี้เป็นลังนี้มันสวย ได้ เขาขายกันลังอะไรนะ ห้าร้อยห้าร้อย ดังโกดังมันนะห้าร้อย นี่สวย ไป
หวานกว่านี้ก็น้ำตาลปี๊บนะพี่
ลัง
อืม
ลัง
น้ำตาลทรายครับพอ
ลังคนลังคนขายไปลังคน ให้เขาดูเลยไหนไม่ได้เขาแค่นี้ไป ไป ไป กี่ลังแล้วกี่ลังแล้ว อย่าซื้อเยอะเดี๋ยวหมดอย่าซื้อเยอะเดี๋ยวหมด กี่ลัง กี่ลังแล้วจ่ายตังค์หรือยังอ่ะ จ่ายตังค์ยัง
คนละสองลังสามลังนะครับใกล้เอ่อ เทศกาลนะครับคนก็มาซื้อกันเยอะหน่อย
แม่ขายทีละคน
เอาโอเค สองลังสองลังสองลัง ยกแม่ ยกแม่เอาไอ้เขาเข็นมาใส่
สี่ลัง
เอากี่ลังจ้าสองลังดูก่อนดูก่อน
ไม่ไหวจะเคลียร์มาสิบลังไปแต่
ให้เขาเปิดดูก่อน
เราจะเปิดให้ดูก่อนนะครับ ชอบใจเราก็เอาไปนะครับ
ว่าอยู่ นี่ เม็ดได้ไหม
แม่
ล้างเขาห่อมาแล้ว
อร่อยนะ
ไม่ต้องล้างเขาห่อมาแล้ว
แม่ชิมให้หมด
อร่อยอร่อย
องุ่นอะไรคะ
องุ่นกิมสัน รีบมานะคนที่อยู่แถวคลองสามนะรีบมาเลย เฮ้ยบอกไอ้อ้นไปโพสแถวคลองสามไปเลยไปบอกพี่อ้น ไปบอกพี่อ้นไป
ว่าไม่อยู่แม่
เอาลงมาละ แอบไว้แอบไว้ถึงวางไว้แอบไว้ ใช่
นานหน่อยนะลูกค้า
นานหน่อยนะนานหน่อยนะ
รอนานหน่อยนะครับ
ครับตีหางไปด้านนี้ไม่ไปบังหน้าร้านเขาเปล่า
เราจะจัดโปรกันทุกวันนะครับแต่ละวันก็ ไม่แน่นะครับว่าจะเป็นโปรอะไรนะครับ ลูกค้าท่านใดมาก็ ถ้าผ่านมาก็แวะมาได้นะครับที่ตลาดพี่ญาคนรุมนะครับของสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ สวัสดีนะครับ